ไม่ดีค่ะแม่
ดีไหม
นี่แม่ส่งให้ไปเรียน แต่กลับพ่อปริญญาบุตรกลับมาใส่ลูกทำไมเนี่ย
โอ้แม่ลูกก็ตัวอะไรกันนะ
ส่วนเธอมาอยู่บ้านนี้ก็ทำตัวให้มีคุณค่านะ ไม่ใช่นั่งกินนอนกินไปวันๆเรียนก็ไม่จบไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
แล้วพ่อแม่รู้ยัง
พ่อแม่อ้นตายตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
นี่แจ็คไปเอาเด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาเลยนะ ถ้าเกิดข้องในบ้านแม่สู้นะทำเรือ
ใช่แม่โอนไม่ใช่คนแบบนั้นสักน้อย นี่เจ๊กับโอนก็คบกันมานานแล้วนะ
ขนาดแม่อยู่กับพ่อมึงมาเป็น10 ปีแล้วนะ มันยังเอาตามแม่ไปห้าเมียน้อยเลย
ไปก็ไป
แจ็ค แจ็ค แจ็ค
โอนอย่าทื่อซ่าแม่เรานะแม่เราก็พูดไปแบบนั้นแหละแม่เราเป็นคนที่ปากร้ายแต่ใจดีมากเลย
ไม่เป็นไรอ้นเข้าใจเบื่ออ้นก็เรียนไม่จบจริงเหมือนที่แม่เจ๊กว่าแหละ
ใช่อย่าคิดมานะ เองเข้าไปทำงานก่อนนะ
โอเคขับรถดีๆนะ
โอเคครับ
ข้าวปลาก็ไปห้าวเองนะ ฉันไม่ได้แบบประเคนให้เธออยู่
ไม่เป็นไรกับแม่ข้าวเช้าอ้นไม่ค่อยกิน
ข้าวเช้ามันสำคัญเพราะลูกต้องได้รับสารอาหารครบถ้วน เรื่องแค่นี้ไม่รู้เรื่องเป็นแม่ภาษาอะไร
ค่ะแม่ เจ็บหมดเลยน้ำมันขึ้นช่วย
ไอ้ได้นี่ โกรธใครแค่นี้อย่างไม่ เดี๋ยวจะมีปัญญาทำอะไรกินนะนี่ ไม่ได้เรื่อง เอา ทีหลังก็หัดทำเองมั้งนะ ไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดหรอกฉันก็ไม่ได้ประเคนให้เธอตลอดหรอก นี่ฉันไม่ได้เป็นห่วงเธอนะฉันเป็นห่วงหลานของฉันหนู
ค่ะแม่ มาแม่อ้นช่วย
ไม่ต้องมาเกะกะฉันหรอก
แม่นี่เก่งจังทำเป็นทุกอย่างเลยทั้งงานคนชายและงานผู้หญิง
มันก็ต้องฮัดไว้เลยจะไปยัดเคยอ่ะ การเป็นแม่คุณมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ มันต้องสตองที่มาออดออดเอ็ดเอ็ดไม่ได้หรอก
อ้นจะเก่งให้เหมือนที่แม่เก่งนะ
ทำเป็นปูดดี ไปนอนไปคนทองคนซ้ายต้องพักผ่อนเยอะๆนะรู้ไหม
ค่ะ
ไปตะ
ลงวงเพลเยอร์ที่
อุ้ยได้เร็วแล้วเพื่อน
นุกนัดมึงเล่นเกมไรวะ
นุกยังไม่พอแถมยังได้ตังกันด้วยเกมคิด7799
เออเนี่ยมันเล่นปืนเรา
มึงกับเอสไลน์ไปเลยเอสคิด7799ที่ทำมึงสมัครวันนี้นะมึงจะได้รับโบนัส 50% และทุกยอดว่ามึงจะได้อีก 10%
อุ้มนัดเลยเจือเกมนี้
มันเหมือนเคเหมือนเมียแจ็คไหม
ไอ้เหลี่ยม
โอ้โหจะได้แบบนี้เคี้ยวว่าวแบบนี้หวานกลมเนี่ยไม่เห็นวัวหนุ่มเต่านี่
ดำหน่อยละ
ดำนัดกลัว
วันนั้นเจ๊กแต่ว่าพวกเป็นรอย
มันเดี๋ยวก็ดูเป็นไงสักก้อยนี่สักก้อยนี่
สก้อยแล้วไงอะสก้อยเลยไปนักว่าใครไม่ทราบแต่สิ่งที่โบโซ่ทำนี่ไม่แรงว่าสก้อยอะ คนชายพี่ได้นางนินทาคนอื่นตู่ปากเองว่ากระเทย
ใจเย็นแม่
ก็มันว่าโอนอะไรตะ
โอ้โหเปรตนี่ปากว่างกันมากใช่ไหมเดี๋ยวกลัวตีนหยัดปากให้เอาไหม
ไม่ว่างครับไม่ว่างครับ
ไม่วางอ่ะ
จักตีเดี๋ยวไป
อะไรวะพลิกอำนาจนั้น
เออว่ะแต่มี่แม่ย่ากับลูกป้ามันต้องรบกัน
มันไอ้นี่ก้าวได้แบบพลีเป็นกุ้ยเลยอ่ะ
เก่งขึ้นมากเลยนะว่างนี้
ก็พอทำได้ไหม
เลยเคยทำหน้าเศร้าปะนะนะอยู่มันมาเมาแฟบอัน
แม่ว่าเจ๊กเปลี่ยนไปมากเลยนะโทรศัพท์ก็ไม่ให้เช็คไม่รู้ว่าเจ๊เอฟมีคนอื่นไหม
หายอย่าคิดมากตะ กินข้าววะเดี๋ยวถ้าอยากรู้เดี๋ยวแม่พาไปตามมันเอง
ได้เดี๋ยวไปตักข้าวให้นะ
บ้านหลังนี้เนี่ยนะโอนมาพิษบ้านเลยบันเทิงเลยนะ
แม่ค่ะแม่โอเนฟรุ่น F13 เจ๊กเว้ย
ปีน้องไม่ต้องกลัวตายไม่มีตายก็เรากินปลาปองนี่หรอกร้อยๆอย่างนี้ร้อยไหมหรอ
ร้อยค่ะ
พี่
ไอ้แจ็ค
แม่
ฉันทำมันนี่อ่ะนี่มึงมีเมียน้อยอ่ะลูกเมียก็มีอยู่แล้วนะนี่
แม่อุ้ยอุ้ย อุ้ย ปีละก็ได้น้องปีต้องไปทำหน้าที่
โอ้ยในลำลาเป๊กันอยู่เลยนะ ยุ่งกับพวกใครกันเลยหน้าเมียนไว้ดีๆนะเวลาทุกโต๊ะมันจะได้ไม่งง
แจ็คตกลงอยู่บันเพลือ อย่างเหี่ยวเลยมากับออน ถ้าแมวเร็วไม่ได้หาพวกไม่ให้มัน ส่วนล้านเดี๋ยวแม่เลี้ยงไว้เอง
โอ้ยแมวแหละแม่พัวถ้ามีพัวแล้วเป็นแบบนี้โอ้ยยอมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันแม่ดีวะ
โอ้แม่โอนแจ็คขอโทษแจ็คยังไม่ทำอีกแล้วแจ็คสัญญาโอนให้ไปแจ็คนะแจ็คยังไม่มีอะไรกับน้องเขาทีอ่ะ
มีไม่มีมันก็คือการนอกใจอ่ะแล้วถ้าออนทำมั่งอ่ะแจ็คอีกทีผันพลือ ส่วนออนก็ลองคิดแลดีนะคนเรามันผิดพลาดกันได้อะไรที่ให้อภัยได้ก็ให้อภัยกัน
โอ้นให้อภัยได้นะแต่โอนให้ได้ครั้งเดียว
โอ้ครับแจ็คสัญญาว่าแจ็คจะไม่ทำมันอีก
ถ้าทำอีกแม่จะตัดออกจากกองมรดกนะ
ครับ ดีกันนะ นี่ เดี๋ยวพี่ทำพัดปลาปองกับไข่เจียวกิน
ไม่เอาจำเด็กกันแล้ว
ไอ้ยะเจ็บใจ
ยังไม่จบนะ
ไปทำปัดป่าปงอะไรเลยเยอะ